สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้ดำเนินการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนำนโยบายเรียนดีมีความสุขสู่การปฏิบัติ โดยใช้เก้าความสุขของสพป.สงขลาเขตหนึ่งเพื่อมุ่งเน้นการศึกษาในพื้นที่ มีทิศทางที่ชัดเจนสอดคล้องกับนโยบายของชาติและรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยมีนายธันวาลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งเป็นประธาน การทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาในครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อให้แผนการพัฒนาการศึกษาสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนปฏิรูปประเทศและนโยบายการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งการกำหนดกรอบแนวทางในการดำเนินการจัดการศึกษาที่ชัดเจน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกจัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นกลไกขับเคลื่อนการศึกษาในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาการศึกษาระดับชาติ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินการครั้งนี้คือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งจะมีทิศทางการพัฒนาการศึกษาที่ชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายระดับชาติ และมีกรอบแนวทางการบริหารจัดการ ที่สามารถรองรับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้จะส่งผลให้ผู้บริหาร ครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้รับประโยชน์โดยตรงจากการวางแผน และดำเนินการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งในระบบการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้มีความพร้อมสู่อนาคต ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย นางขวัญตาประสานสงฆ์ นางจินาภักดิ์มักคุ้น นางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ตัวแทนคณะกรรมการอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ตัวแทนคณะกรรมการกตปนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น หกสิบสาม คน ณ โรงแรมรอยัลฮิลล์สตูล อำเภอละงู จังหวัดสตูล